หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ อ่าผมขออ่านเลยละกันนะ เพราะวันนี้ข่าวผมเยอะนะครับ ก็ตัวนี้ชื่อว่า ALT นะ หรือ Altlayer นะครับ เพราะว่า Binance เนี่ยประกาศ Launch Pool ในโครงการของตัวเองนะครับ คนก็ถามหาแหละว่าจะซื้อได้ที่ไหนเนาะ เพราะบางทีเนี่ย อ่าอย่าง เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ยไม่มีขายที่ไหนเลยนะครับ ต้องมา Launch บน Binance หรือทำการร่วมกิจกรรมของ Binance เท่านั้นนะครับ ในระยะแรก ๆ ถึงจะได้ เอ็กซ์ เอ ไอ แบบราคาต้นน้ำฝุดๆ โอเค โครงการของ Launch Pool เนี่ย ก็เป็นระดับที่ สี่สิบห้า คือ Altlayer หรือ ALT นะครับ ตัวนี้ ฉะนั้น Binance เนี่ยยังระบุด้วยว่าจะแสดงรายการ ALT อ่ะเวลาประมาณ สิบจุดศูนย์ศูนย์ ยู ที ซี วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมและคู่เทรดนะครับ ก็จะมี บี ที ซี ยู เอส ดี ที บี เอ็น บี เอฟ ดี ยู เอส ดี ที อาร์ วาย ของอันนี้เป็นเหรียญไอไลล่าของตุรกีนะครับ พร้อมที่จะมีการซื้อขาย หลังจากนั้นนะครับ Binance แล้วก็ทีม Altlayer เนี่ย ก็ได้ประกาศว่าจะเปิดตัวโทเค็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ ณ จุดนี้ทีมระบุการเปิดตัวแล้วนะครับ แล้วก็มีการทำฟาร์มเนี่ย จะเริ่มวันที่ สิบเก้า มกราคม และยังให้ข่าวดีเกี่ยวกับการแจก AirDrop ด้วยนะครับสำหรับใช้รายการหลังจากรายการนี้นะครับ แล้วก็ทีมงานอธิบายรายละเอียดการสนับสนุนโครงการการจดทะเบียน รวมถึงเจ้าของ เอ็น เอฟ ที นะครับ แล้วก็มีการเข้าร่วมแคมเปญนะครับในชุมชนด้วย แล้วก็สามารถเข้าร่วม AirDrop สามารถถ่ายภาพ AirDrop ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ AirDrop เนี่ยถือว่าเป็นเฟสแรกนะครับ หรือระลอกแรกของการแจกเหรียญนะครับ ที่มาจากชุมชนนั่นเองนะครับ ก็จะมีการแจก AirDrop เพิ่มนะครับสำหรับผู้ที่จะเข้ามาโครงการทีหลัง หรือเป็นพันธมิตร หรือเป็น partner ผู้ให้สนับสนุนนะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ATLANT ก็จะประกาศนะครับ เรื่องของการ AirDrop นะครับ แล้วก็มีผู้เดิมพันใน Eigen Layer นะครับ ตัวนี้และเดิมพันใน Celestial ผ่านการผ่านเงื่อนไขของเขานะครับ อันนี้ก็ระบุไว้เลยใน Twitter นะครับ หรือ X App เนี่ย ในชื่อว่า Altlayer นะครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อ่า มันมีข้อมูลเพิ่มเติม เขาระบุว่า หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านโทเค็นนะครับ จะถูกปล่อยสู่ตลาดในระยะแรก เพราะตอนนี้ในข้อมูล Coin Market Cap ยังไม่มีนะครับว่า อ่า full supply เท่าไหร่นะครับ หรือ total supply เท่าไหร่เนาะ แต่จะมาปล่อยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านเนี่ย ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณนะนะครับ ที่จะเป็นราคาแบบ อยู่ตรงเนี้ยนะครับ ราคาจะอยู่ตรงนี้นะครับ และอุปทานทั้งหมดจะถูกจัดสรรเพื่อแจกจ่ายนะครับ ให้กับ AirDrop ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้น สุดท้ายนี้ทีมงานก็ระบุว่าสมาชิกที่อาศัยอยู่นะครับ เป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกา แคนาดา จีน อิหร่าน คิวบา เกาหลีเหนือ ซีเรีย แล้วก็เมียนมาหรือพม่านะครับ ไครเมีย และ โต โตเน เนสนะครับ แล้วก็ ภูมิภาคคูฮันเลสนะ ไม่มีสิทธิ์จะรับ AirDrop นะครับ บ้านเราเราได้รับก่อนนะครับ สมน้ำหน้าอเมริกาเนาะ ก็ไปแบน Binance เองนะครับ AirDrop นี้ก็น่าจะเป็นโครงการที่เป็นพันธมิตรกับ Binance นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าสมน้ำไม่ใช่สมน้ำหน้าอเมริกามันนะ สมน้ำหน้าไอ้แกรี่นะครับ มันทำคนอเมริกาซวยนะครับ อยาก อยากไป แบบว่าไอ หาเรื่องกับ Binance เองนะครับ คนอเมริกันแทนที่จะได้เหรียญอะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็เอาละเหรียญพวกนี้นะ ของใครของมันเราก็ว่างั้นนะครับ ดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ และเราก็ มีกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะครับ ก็เข้าไปคุยกันได้นะครับ เราก็ฝากกระดาน Binance ที เอช ละกันนะครับ เป็น Binance ของไทย นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็น่าจะยังไม่เข้า Binance ไทย แต่ก็สามารถจะสมัครได้นะครับ Binance ไทย ตอนนี้ก็สภาพคล่องมันดี นะครับ ผมก็แนะนำประมาณนั้น ก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับวันนี้ หนึ่งวัน หนึ่งเหรียญ หนึ่งความมั่งคั่ง กับช่อง Rich Moon Coin Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้